คือยังเหงือดแห้งเลย วันที่เท่าไหร่เนาะนี่เนาะ เจ้าของช่องได้ก็บ่ว่าดอก อันนี้เจ้าของช่องบ่ได้ อย่าว่าเงินโดนหักไปไส มื้อนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ เขียนวันที่ไว้ก่อน เพราะว่าเติมเงินเข้าไปพี่น้อง เติมเงินเข้าไปวันที่เท่าไหร่เนาะ โอ้ย เฮ็ดก็บ่เป็น จักสิเฮ็ดวิธีใด เฮ็ดจนวินก็ยังบ่ได้อยู่ ผู้ใดรู้ก็บอกแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย หวัดดีค่ะ 2 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง นี่เติมเงิน เติมเงิน เติม นี่วันที่เท่าไหร่เนาะ ลืมมัน นี่วันศุกร์ วันศุกร์ที่เท่าไหร่ วันศุกร์ที่ 7 ที่ 7 กพ. 2568 เติมเน็ต 300 บาท เบิ่งเด้อ สวัสดีค่ะ คุณตุ๊กโปรตุเกส ขอบคุณหลายๆ เบิ่งเด้อ ป้าเดือนเติมมันเน็ตเข้าไปสิได้จักมื้อพี่น้อง โอ้ พันเบิดมื้อเบิดเว็น เอาออกจากหัวเข่าก่อนพี่น้อง โอ้ย พันขาไว้ บ่ซั้นย่างบ่ได้พี่น้องเอ้ย เน็ตเบิด เน็ตเบิดแต่เมื่อคืนก็บ่ได้ขึ้นไลฟ์ หัวแต่ได้ขึ้นได้นี่ หัวแต่ให้หมู่เติมให้ ให้หมู่เติมเข้ามาให้ 300 โอ้ย ขาบวมพี่น้องเอ้ย เจ็บขายัง ขอบคุณหลายๆ เด้อ สบายดีไหมวะนะ โอ้ย คนสบายดียังขาป้าเดือนไข้บวมไข้ยังเรื่องอยู่พี่น้อง ป้าเดือนสิให้เบิ่งขาป้าเดือน ขาบวมไข้ยังเรื่อง พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เห็นขาป้าเดือนบ่ บวมไข้ยังเรื่องอยู่เนี่ย โอ้ย หายาทาก่อนพี่น้อง เจ็บขาแฮง ย่างเฮ็ดเวียกเท่าใดแฮงขาบวม ขาบวม ขอให้หายไวๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเป็น ประเด็นเป็นหัวเข่าเสื่อมมาได้4 ปีนี่ล่ะปีที่ห้า ปีนี้ได้เป็นหลายเบิ่งนะบวมมา2 เดือนแล้วยังบ่ทันเซาอยู่ แฮ่งย่างเฮ็ดเวียกเท่าใดแฮ่งบวม ประเด็นเอากัน ผ้าพันเอาไว้เอา อันนี้ประเด็นก็เลยมาละผ้าออกก่อนมันนั่นนั่งเซามีแรงจักหน่อยก่อน มันปวดขา ขาประเด็นย่างหันทุกหันจักพี่น้อง นายประเด็นแห่งว่าอยู่กับความอดทนให้ได้นะบ่อยู่จั่งใดมันเจ็บมันปวดก็ต้องได้นั่น ก็ต้องได้อดทนน่ะเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อ คุณตุ๊ก โปรตุเกสขอบคุณหลายๆเด้อ ก็ต้องอดทนเอาจั่งซี้ล่ะพี่น้องครอบครัวเรานี่ล่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงนิดวีบขอบคุณหลายๆเด้อมาให้กำลังใจน้องนุ่ง เป็นผู้ใดบ่เป็นหัวเข่าเสื่อมบ่รู้จักดอก สวัสดีค่ะคุณนางนางหยังเนาะนี่เนาะ คุณนางเออคุณนางขอบคุณหลายๆเด้อคุณนาง คุณนางเนาะ โอ้ยปวดขาพี่น้องเอ้ย ปวดขาแรง ขาบวมปานสูบเอาโลด ยามย่างหัวเข่าดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ สวัสดีพี่นิด สวัสดีคุณนิดคุณนั่น ตุกโปรตุเกสสวัสดีเจ้าเด้อคุณนิด คุณนิก นิกวีบเนาะ โอ้เอิ้นยากพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อมาให้